สวัสดีครับ ผมโด ismylife นะครับ วันนี้มีเรื่องมาบอกข่าวกันเล็กน้อยนะครับต้องเล่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันมีวันธรรมดาอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมได้ไปลง RR ตีนอกตีหนึ่งนะครับ ซึ่งตีนั้นเนี่ยทั้ง 4 คนรวมผมเนี่ยเรียกว่าเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ เราก็เลยได้รู้จักกันทั้ง 4 คนเนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกันนะครับ ปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในเซิร์ฟเวอร์ระดับหนึ่งนะครับ คนหนึงเป็นพ่อค้านะครับ คนหนึงเป็นสตรีมเมอร์นะครับ อีกคนหนึงเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกัน ก็เลยทำความรู้จักกันณเวลานั้นนะครับ เราได้ความรู้จักกันอย่างบังเอิญนะครับ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ ทีเนี้ยหลังที่เราเจอกันวันนั้นนะครับ เราก็ได้มี contact ติดต่อกันบ้าง คราวเนี้ยในระหว่างที่ผมไลฟ์เนี่ย ผมก็ได้ลองคุยกับคนที่อยู่ในทีมนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในตี้นี้เนี่ยว่า เอ๊ะเราจะลองมาทำคอนเทนต์ด้วยกันไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเรารวมผมไปด้วยเนี่ยทั้ง 4 คนเนี่ยมียูทูบเบอร์2คนนะครับ มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพ่อค้าคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเรา 4 คนผนึกกำลังกันแล้วทำรายการออกมาสักรายการหนึ่งเนี่ย มันจะหน้าตามมันจะออกมาเป็นยังไงกันนะอะไรเงี้ย ผมก็มีไอเดียว่าถ้าเกิดหัวข้อธรรมดาทั่วไปหรือหัวข้อความรู้เนี่ย ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะสามารถหาข้อมูลง่ายแล้วนะครับ แล้วก็สตรีมเมอร์ที่ในทีมผมเนี่ย เขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้แล้วก็ทำโพสต์ต่างๆเกี่ยวให้ความรู้ด้วยนะครับ ผมก็เลยได้ไอเดียว่าถ้างั้นเราฉีกเขาเรียกว่าฉีกกฎคอนเทนต์ทุกอย่างกันไหม เป็นคอนเทนต์ what if นะครับ what if เนี่ยผมก็หาคำนิยามเป็นรายการภาษาไทยง่ายๆว่าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าแต่ผมอยากใช้คำว่า what if นะครับ มันเหมือนเป็นเรา 4 คนเนี่ยทีม Avenger เลยนะอยู่บังเอิญมาเจอกัน 4 คนอย่างเงี้ยเราเหมือนทีม Avenger เลยนะ แล้วถ้าเกิดเรื่องที่เราจะคุยเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ what if สิ ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเป็น GM กันล่ะ เรา 4 คนเนี่ยเป็น GM กันเรามีไอเดียเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไงนะ อยากจะให้เซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็นยังไงนะครับ หรือว่าสมมุติว่าทีมการตลาดนะครับ เราจะโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไงนะครับ สมมุติว่าเราจะโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไงกันดีอะไรเงี้ย ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราจะสมมุติได้นะครับ ผมก็เลยลองติดต่อแล้วก็คุยทีม Avenger เนี่ยที่เราเซอร์ไพรส์มาเจอกันเนี่ย ปรากฏว่าทั้ง 3 ท่านเนี่ยตอบว่าโอเค <laughs> ก็น่าลองนะ แต่ผมอ่ะยังไม่มีหัวข้อหลักให้คุยกันเท่าไหร่ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วหาวันลงตัวกันแล้วเนี่ย ตอนแรกอะว่าจะไลฟ์ในวันนั้นนะครับ สมมุติว่าเป็นวันศุกร์สักวันหนึ่งไลฟ์หรือเราจะอัดเป็นคลิปดี อันเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจกันนะครับ ก็คือทั้ง 4 คนยังไม่ได้ตัดสินใจกัน แต่หัวข้อเนี่ยก็คงจะประมาณนี้นะครับ scope ประมาณนี้เป็น what if นะครับ สมมุติว่าเซิร์ฟเวอร์เรามีคนออนไลน์แสนคนต่อวันอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องให้สมมุติเยอะเยอะมากนะครับ ที่จะให้พวกเราคุยกันเป็นหัวข้อ แต่ละคลิปหรือแต่ละไลฟ์ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำกันขึ้นมาแล้วเรา4คนสนุกก็อาจจะทำตอน2ตอน3ออกมาสมมุติว่าเป็นหัวข้อไปนะครับถ้าเป็นไลฟ์เนี่ย หลังจากเราคุยกันเสร็จ เราอาจจะมาตอบคำถามคอมเมนต์ตอบคำถามคอมเมนต์ในไลฟ์ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเอาคอมเมนต์จากในอาจจะในกลุ่ม Facebook หรือไม่ก็ในเพจของสตรีมเมอร์นะครับหรือว่าจากการโพสต์พวกเราตั้งคำถามเข้าไปและเราก็จะมาตอบกันช่วงท้าย ประมาณนี้ครับนี่คือไอเดียคร่าวๆนะครับที่ผมลองเสนอ ทั้ง3ท่านดูนะครับปรากฏทั้ง3ท่านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาว่างจริงๆเนี่ยก็จะมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เวลามันไม่ตรงกันจริงๆเนี่ยก็ อาจจะ เลื่อนไปก่อนเลื่อนการทำ What If กันไปก่อนก็อยากจะให้แบบ EP แรกที่เรามาทำกันก็อาจจะได้ มาเจอกันก่อนนะครับ EP 2 3 4 ถ้าเกิดใครไม่ว่างขาดไปคน2คนอย่างเงี้ยยังพอแบบ ไปลุยกัน3คนต่อได้นะครับเพราะอีกคนหนึ่งไม่ว่างอะไรเงี้ยได้อยู่ประมาณนี้นะครับที่เราคุยกันแต่ถ้าเกิดว่า คลิปแรกออกไปแล้ว พวกเรารู้สึกว่า เริ่มกินพลังงานชีวิตหรือว่าเริ่มไม่มีความไม่สบายใจหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราก็อาจจะหยุดการทำ What If ได้นะครับก็คือเอาตามความสนุกของพวกเราทั้ง4คนเป็นหลักนะครับประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใคร มีไอเดียหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะถามอะไรนะครับอยากจะสมมุติเรื่องไหนอยากจะให้เราทำหัวข้อเรื่องไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเสนอเข้ามาได้นะครับและเดี๋ยวผมจะลองคุยกับสตรีมเมอร์กับยูทูบเบอร์ท่านที่ผมเชิญมาด้วยเนี่ยว่าเราจะแชร์ข่าวพวกนี้ไปยังไงกันดีให้ได้แบบว่าให้ทุกคนได้ตั้งคำถามมาให้เราได้คุยกันนะครับว่าสมมุติว่าพวกเราเป็น GM เนี่ยเราอยากจะให้เซิร์ฟเวอร์นี้มันหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับประมาณนี้นะที่ผมคิดได้คร่าวๆประมาณนี้เป็นรายการ What If นะครับเป็นการสมมุติทุกอย่างขึ้นมาใหม่หมดนะครับก็คือเป็นเรื่องสมมุตินะครับสมมุติว่ามีเด็กใหม่เข้ามาเยอะมากนะครับของเซิร์ฟเวอร์เราจะจัดการยังไงดีสมมุติว่า คนไม่ สมมุติว่าคนไม่ เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะไรเงี้ยครับสมมุติว่ากาชามันเปิดของได้ง่ายกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอนะครับเรามาสมมุติ scenario ต่างๆแบบสนุกสนุกกันนะครับก็นี่เป็นแค่ไอเดียของผมเฉยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้มานั่งคุยกันได้ลองทำสัก EP นึงเราอาจจะมีอะไรให้เล่นอีกเราอาจจะมีประเด็นอะไรให้พูดคุยอีกเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับคน ตี้อเวนเจอร์ตี้นี้นะครับประกอบไปด้วย <laughs> คนมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็พ่อค้านะครับแล้วไม่ง่ายเลยนะครับที่ผมจะชวนพ่อค้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับ <laughs> พ่อค้าส่วนใหญ่เวลาแต่ละทีของเขาเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับการที่เราจะเชิญพ่อค้ามาคุยได้เนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับผมเลยอยากจะให้ คนที่รับฟังอยู่ตอนนี้รับดูอยู่ตอนนี้นะครับมีอะไรอยากจะถามหรือมีประเด็นอะไรที่อยากจะให้พวกเราได้ตอบกันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมก็ไม่คิดว่า รายการที่เราจะเริ่มกำลังจะเริ่มทำเนี่ยมันจะสนุกขนาดไหน หรือว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ เสียงตอบรับของทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ความสนุกของพวกเราทั้ง 4 คนด้วยนะครับ ถ้าเกิดความสนุกหรือเวลามันไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ย มันก็จะอาจจะได้แค่ EP เดียว แต่ว่า EP แรกเนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามาได้แน่นะครับ เรา4คนเนี่ยมาได้แน่ EP แรก ฉะนั้นแล้วคำถามอะไรที่อยากจะถามพ่อค้าอยากถามสตรีมเมอร์อยากถามยูทูบเบอร์นะครับ พิมพ์กันไว้ได้เลยนะครับ จะถามว่ามีใครมาบ้างใช่ไหมครับ ในโพสต์ในอนาคตผมอาจจะบอกชื่อทุกคนได้นะครับ แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่ได้คุยกับทั้ง 3 ท่านว่าเอ้ยเราจะไปโปรโมท รายการของเรายังไงกันดีนะครับ ผมก็แค่มาบอกไอเดีย ในวงก่อนในวง YouTube ในช่องของผมก่อนนะครับ ว่าเรามีประเด็นประมาณนี้นะ ที่อยากจะมาร่วมจอยกันรายชื่อเนี่ยอาจจะเป็นคลิปต่อไปก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ในโพสต์ในกลุ่มของในกลุ่มรีวายก็ได้ หรือใน Discord หรืออะไรเงี้ยก็ ผมต้องไปคุยกันก่อนทั้ง3ท่านก่อนครับว่าชอบแบบไหนยังไงกันอยากจะเปิดเผยตัวตอนนี้เลยไหมหรือว่ารอเซอร์ไพรส์ทีเดียวไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยพวกผมขอไปคุยกันก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือได้ประเด็นประมาณนี้ และผมมาอยากจะได้ feedback แล้วก็ไอเดียจากผู้ชมด้วยระดับหนึ่งพวกเราจะได้เอาไปทำเป็นในเราจะได้เอาประเด็นต่างๆเนี่ยไปคุยในรายการนะครับ โดยตอนนี้นะครับที่ภาพที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือรายการ What If เนี่ยเราก็จะยกประเด็นหัวข้อมา1หัวข้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น และผมคิดว่า EP นี้ EP แรกเนี่ยน่าจะเป็น EP ที่จะใช้หัวข้อนี้นะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรา4คนเป็น GM นะครับ สมมุติว่าเรา4คนเป็น GM แล้วเราจะทำอะไรกับเราจะอยากให้เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ มี plan ทุกอย่างเลยครับ เราจะคุยทุกประเด็นที่เราจะสนุกกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เซิร์ฟนี้เราจะเวทตันเท่าไหร่ดี สูงสุดเท่าไหร่ดี หรือจะไปให้ถึงเซิร์ฟ C ดี หรือว่าเราจะหยุดแค่นี้ดี ระบบ Jade จะเอาเข้ามาไหม suffix ตอนนี้เป็นอย่างไร เราจะปรับระบบ suffix ไหม หรือเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงไหม การโปรโมทของเซิร์ฟเวอร์เราจะทำยังไง นี่แค่หัวข้อเดียวหัวข้อเดียวนะครับเขาเรียกว่าถ้าเราสมมุติว่าเราเป็น GM อะไรเงี้ย มันเป็นคล้ายๆกับเพื่อนนั่งคุยเล่นกันนะว่าเอ้ยสมมุติว่าถ้าเราได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในบางที่อะไรเงี้ยเราจะจัดการยังไงได้บ้าง เราอยากจะให้พื้นที่นั้นเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันประมาณนี้ หลังจากที่เราคุยกันจบ ผมคิดว่าใช้เวลากันสักพักหนึ่งนะครับ คิดว่าเป็นพอดแคสต์ยาวๆก็ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเป็นไลฟ์นะครับ คุยกันจบปุ๊บ เราก็จะมานั่งเปิดคอมเมนต์ถ้าเป็นไลฟ์นะครับเราจะต้องเปิดคอมเมนต์มาตอบคำถามนะครับ หรือว่าถ้าเราเป็นวิดีโอปิดเนี่ย เราก็จะเอาโพสต์ที่เราตั้งคำถามไว้มาตอบเอาคอมเมนต์ที่พวกเราพิมพ์กันไว้นะครับ มาเป็นตอนจบของคลิปนะครับ เป็นตอนจบของไลฟ์ประมาณนี้ ก็นี่คือไอเดีย และตอนนี้ยังเป็นก้อนไอเดียอยู่นะครับ ก็หวังว่า ไอเดียนี้มันจะได้คลอดออกมานะครับเป็นคลิป What If นะครับผมก็พยายามผนึกกำลังกับตี้อเวนเจอร์แล้วนะครับว่าขอสัก EP นึงนะครับขอสักคลิปนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ากว่าเรา4คนเนี่ยบังเอิญมาเจอกันได้เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับเรื่องบังเอิญเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะที่เรา4คนจะมาจ้าเอ๋กันในดันและเราก็มาจอยกันได้นะก็อยากให้แบบขอสักคลิปนึงเป็นคลิปที่แบบว่าเรา4คนแบบผนึกกำลังกันคลอดออกมาอะไรเงี้ยครับหรือสักไลฟ์หนึ่งอะไรเงี้ยก็หลังจากนี้ไปคอมเมนต์ต่างๆของพวกเราแล้วก็ feedback ต่างๆของพวกเราเนี่ยเราทั้ง4คนก็จะ ได้รับไปแล้วก็ไปปรึกษากันนะครับประมาณนี้โอเควันนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเป็นไอเดียของผมนะครับเป็นไอเดียของพวกเราทั้ง4คนที่อยากจะลองทำอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับก็ สำหรับคลิปสัมภาษณ์ตัวเต็มนะครับตอนนี้ผมปล่อยออกมาแค่2กิลนะครับกิลอื่นๆนะครับกิลหลังจากนี้เนี่ย ถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมจะค่อยๆรีบตัดและรีบปล่อยออกมานะครับแต่เนื่องด้วยปัญหางานของผมเองแล้วก็เวลาที่คนในกิลนัดผมลงดันอะไรเงี้ยมันก็เลยมีเวลาตัดน้อยมากครับผมก็จะค่อยๆพยายามเนาะแล้วก็ทั้ง8กิลนะครับที่ผมไปสัมภาษณ์มาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมลงทั้ง8กิลไม่หมดนะครับจะมีบางกิลที่ผมมาตัดคลิปของกิลนั้นน่ะไปอยู่ในคลิปรวมที่ปล่อยไปนานแล้วนะครับคลิปรวมนั้นผมให้ airtime เขาเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าบางกิลเนี่ยได้ airtime ไปค่อนข้างจะ full แล้วก็ค่อนข้างจะเต็มคำพูดที่เขาต้องการจะสื่อสารแล้วฉะนั้นแล้วจะมีแค่มันจะมีแค่บางกิลนะครับที่มีตัวเต็มคลอดออกมานะครับส่วนบางกิลที่ผมไม่ได้ปล่อยตัวเต็มเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็ผมก็คิดว่าสิ่งที่กิลนั้นต้องการจะสื่อเนี่ยอยู่ในคลิปตัวเต็มหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผมทำของทุกกิลเสร็จแล้วผมก็จะได้ข้อสรุปแล้วว่า กิลไหนที่จะไม่มีตัวเต็มนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ต้องการจะสื่อเนี่ยมันอยู่ในตัวตัดหมดแล้วนะครับตัวคลิปรวมหมดแล้วแต่หลายๆกิลก็จะมีตัวเต็มออกมานะครับผมก็จะค่อยๆผมจะใช้วิธีฟังตั้งแต่ต้นจนจบเซนหนึ่งก่อนแล้วก็พิจารณาว่าเราจะตัดตรงไหนบ้างแล้วก็ mark ก็ค่อยๆตัดไปอะไรเงี้ยครับมันอาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะตัด คำบางคำที่ทางกิลไม่อยากให้ปล่อยออกมาออกนะครับเพื่อความ ปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อกิลที่ผมไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็ต่อตัวผมด้วยนะเราต้อง save ทั้งตัวผมแล้วก็ save ทั้งตัวกิลที่ไปสัมภาษณ์เองนะครับประมาณนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ